เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวพามาแล่พยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 21 ไปถึง 27 พฤศจิกายน 2566 กันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ก็ได้พยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 พฤศจิกายนค่ะ ซึ่งในช่วงของวันที่ถ้าแล้งถึงในภาคใต้ตอนบนนะคะ จะเป็นช่วงของวันที่
ค่ะ
21 ถึง 25 พฤศจิกายนเนี่ยลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนในโซนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยช่วงในวันที่ 21 ถึง 25 เนี่ยลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็มีคลื่นสูงสัก 2 เมตรนะคะ แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า
ค่ะ
3 เมตรค่ะ
ซึ่งการคาดหมายลักษณะอากาศค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนก็มีเมฆเนี่ยบางส่วนนะคะกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าตลอดช่วงส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่
ค่ะ
23 แล้วก็จะไปที่วันที่ 26 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้ค่ะแล้วก็ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะกำลังค่อนข้างแรงนะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันตลอดช่วงประกอบกับในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งตะวันออกของประเทศมาเลเซียแล้วก็ในช่วงวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะก็จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างเคลื่อนเข้าเขตปลายเล่มยวนนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะข้อควรระมัดระวังในช่วงของวันที่ 21 ถึง 23 และก็ 26 ถึง 27 พฤศจิกายน 66 นี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนในที่อยู่พื้นที่เสี่ยงภัยให้ระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และก็ฝนที่ตกสะสม
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำหล่นตะลิ่งหรือว่าดินโคลนถล่มได้สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงตลอดช่วงนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่าลืมนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ต้องมีการติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะมีการประกาศเตือนไปแล้ว21ถึง23แล้วก็หลังจากนั้นจะไปที่วันที่26ถึง27เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าลืมนะดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะติดตามแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ